รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Two piece, two please. Two piece, two please.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาสนุกกับมุก
และมีความสุขกับอาหารอร่อยๆกับแพตตี้ ในรายการ Two Piece Two Please ค่ะ
Two Piece Two Please ค่ะ
Two Piece Two Please ในวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ร้านไหนดีคะ
โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมพูดถึงเรื่องกิน น้องก็จะอื้อหือ
นิดนึงค่ะ มันจะ fresh มันจะ fresh ค่ะ เพราะว่าร้านอาหารที่เราจะพาทุกคนไปในวันนี้นะคะเป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับแบบสาวเก๋
ค่ะ ค่ะ อ่า
ที่แบบมีไลฟ์สไตล์แบบเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนเหมือนเหมือนพวกเราสองคนเหมือนพวกเราสองคนแบบนี้นะคะ
ค่ะ เหมือนพวกเราสองคนใช่
เพราะว่าร้านที่เราจะพาไปเนี่ยเป็นร้านที่ดังมากอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
อยากรู้แล้วว่าร้านอะไรค่ะ โอ้โห
ใช่ แล้วก็ของที่ขึ้นชื่อของเขานะคะ ก็คือกาแฟแล้วก็อาหารเช้าค่ะ
ค่ะ ว้าว
เออซึ่งจะเก๋จะฟินจะเด็ดแค่ไหนนะคะ ต้องติดตามกันค่ะในช่วง
ค่ะ
Make a Dish กับร้าน The Coffee Club ค่ะ ทำไมไม่หาข้าวเช้าให้พี่แพทกิน
โห
พี่แพทดูหิว
โห
เมนูนี้มุกยังไม่ได้กินเลยมุกได้กินคำสองคำเองอะ
และจากนั้นนะคะก็มาต่อกับพี่เจนนี่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เจนนี่เขาจะพาเราไปแถวจุฬาสามย่าน จะบอกว่าโซนนั้นเป็นโซนแบบร้านอาหารเด็ด ๆ แล้วก็เป็นร้านอาหารเก่าด้วย
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะพี่เจนนี่ก็จะพาไปกินเหมือนเป็นเมนูที่อลังการมากๆ ในช่วงของ MONSTER ชวนชิมค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะสองสาวคนรุ่นใหม่
ค่ะ
<laughs> อย่างน้ำมุกแล้วก็พี่แพตตี้นะคะ
ค่ะ อย่างเราเรา
อย่างอย่างเราๆนะคะ จะ
ค่ะ
เอ่อขอตัวไปพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเบรกหน้านะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปจิบกาแฟเก๋ๆนะคะ แล้วก็ทานอาหารเช้าเลิศๆนะคะ
ค่ะ
ยังไงมาเจอกันค่ะในรายการ Two Piece Two Please ค่ะ
Two Piece Two Please ค่ะ
Two piece, two please. Two piece, please. Two piece, two please. Two piece, please.
สนับสนุนโดย เดอะปารี บาย ไฮคลาส ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสไตล์ฝรั่งเศส สนับสนุนโดยแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็น จำเป็นยังไง คลิกแลคตาซอย ดอท คอม
Make a dish.
ในช่วง Make a Dish ของ Two Piece Two Please วันนี้นะคะ
ค่ะ
มุกก็จะพาพี่แพทแล้วก็ทุกๆคนนะคะไปจิบกาแฟสวยๆ
จ๋า ค่ะ
แล้วก็ไปทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ เป็นแบบสไตล์ชาวออสเตรเลียกันเลยนะคะ
ค่ะ ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ชื่อร้านว่า The Coffee Club ค่ะ เข้ากันไปเลยดีไหมคะ
ไปเลยดีกว่าค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะ
น้องแพทครับ เดี๋ยวพี่แดนจะพาน้องแพทเนี่ยเข้าไปทานอาหารเอง
ฮะ อ่าอ่า
มาค่ะ
ต้องไปใช่ไหมคะ
มาค่ะที่รักค่ะ
มาค่ะ <laughs>
เย
เย้้
ได้กินแล้วค่ะสวยจังเลยนะคะเนี่ย
โหได้กินแล้ว อะอะไรเหรอคะกาแฟเหรอคะ
เอาไปถึงพี่แพท <laughs> ทำไมไม่ชมว่าพี่แพทเหรอคะยูจะได้ชมกาแฟล่ะ
ไม่ไม่ให้ชมเข้าตัวเอง
อ๋อให้ชมเข้าตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อนเรามาแบบแนะนำก่อนว่าร้านนี้มันอะไรยังไง
ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน The Coffee Club นั่นเองจะบอกว่าร้านนี้นะคะ
ค่ะ
ต้นกำเนิดเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองบริสเบนซึ่งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย จะบอกว่าที่นู่นเนี่ยเขาดังมากเป็นที่นิยมมากและคอนเซปต์ร้านนี้นะคะ
อืมโอ้เยอะมาก
จะบอกว่าเป็นแนวแบบว่าชิลๆเนาะเหมือนให้คนสามารถเข้ามาจิบกาแฟแล้วก็มากินข้าวได้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลย
อืม
แล้วส่วนการตกแต่งของร้านที่นี่นะคะ ก็จะมีต้นไม้เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบสบายชิลๆผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อาหารที่นี่นะคะ เขาก็จะเน้นเป็น all day breakfast
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยก็สามารถมาทานอาหารเช้าค่ะ
ก็สามารถทานได้ อุ๊ยดี
แล้วก็นอกจากอาหารเช้าแล้วก็ยังมีอาหารหนักๆด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นสเต็กหรือว่าพาสต้า แล้วก็มีอาหารไทยฟิวชั่นด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่ได้เชฟชุมพลเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเนี่ยมาช่วยสร้างสรรค์เมนูด้วย
ค่ะ ว้าว ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยดีกว่าค่ะ ก็คือเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สลัดทับทิมค่ะ
ใช่ อ่ะเราเราเรามาบอกกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ข้างในมีอะไรบ้าง ก็มีผัก rocket นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีคีนัว
ใช
มี่ส้ม มีอินทผลัม
อินทผ ลัม
<laughs> มีชีส
ไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าเวลาเราทานรวมกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
รสชาติมันก็จะแบบกลมกล่อมมาก เพราะว่ามันได้มันได้หลายรสชาติ
ค่ะมี
ไม่ว่าจะเป็นเค็ม หวาน เปรี้ยว
แต่ดูเป็นเมนูแบบว่ารักสุขภาพไงเดี๋ยว
รักสุขภาพเนาะกันนะ
อ่าน้องมุกก็เอาผักไปเยอะๆ
โอเค โอเค
<laughs> เดี๋ยวแพทเอาแบบว่าพวกผลไม้ผลไม้มา
ผลผลไม้และชีส
แต่อร่อยดีนะน้องมุกชอบไหมอ่ะหรือน้องมุกไม่ชอบ
น้องมุกชอบ
ปกติชอบกิน rocket ไง
อืมน้องมุกชอบน้องมุกรู้สึกว่าแบบน้ำสลัดมันมีกลิ่นหอมๆอ่ะ ไม่ได้แค่เปรี้ยวอ่ะ เหมือนมีเหมือนมีความแบบหอมหอมหอมเครื่องอะไรสักอย่าง
ค่ะจริงๆอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สำหรับสาวๆรักสุขภาพเลยจะบอกว่าควรจะเลยเพราะว่าแบบมีประโยชน์มากดูจากจานนี้แล้วแบบทั้งธัญพืชทั้งผักทั้งผลไม้โห
อืม ใช่ มาถึงเมนูที่สองกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
หน้าตาดีมากเลยค่ะ
หมายถึงพี่ใช่ไหมคะ
อ๋อหมายถึงหนูเอง
อ๋อ โอเคค่ะ
หมายถึงอาหารสิ เมนูนี้นะคะ ชื่อว่า Eggs Benedict with Bacon ค่ะ
ค่ะ
แค่ชื่อแค่หน้าตาก็เอ่อกินขาดอะ
หืม หน้าตาดีมากขอย้ายมาตรงกลางได้ไหม
<laughs> ย้ายผักหนีเลยทีเดียว
ขอแบบว่า
<laughs> ความพิเศษมันยังไงคะพี่แพท
อันนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีอ่าขนมปังปิ้งก่อนนะคะ
ค่ะ
ด้านล่าง แล้วก็จะมีเบคอนแล้วก็จะมีไข่
ค่ะ เบคอนแล้วก็มีไข่
แล้วก็ส่วนพิเศษที่สุดคือที่เนี่ยค่ะ
แล้วข้างบน
เขาได้ทำซอสทำสดใหม่ทุกเช้า ชื่อว่าอะไรนะคะ
ค่ะ Hollandaise sauce ค่ะ ก็เป็นซอสที่เอ่อเป็นส่วนผสมระหว่างน้ำส้มสูตรพิเศษกับไข่แดงตอนแรกที่เรามองเรานึกว่าเป็นแบบชีสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะกับไข่แดงมาผสมกัน เออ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 แต่ไม่ใช่
อืมแต่จริงๆมัน healthy กว่านั้น
ซึ่งมันจะมีรสออกเปรี้ยวๆด้วยที่เขาบอกนะคะ
ออกเปรี้ยวๆด้วยต้องต้องลองชิมนะคะว่าจะเป็นยังไง
กินกันเลยดีกว่า
เย้
อ่า เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะพี่แพท
ดีค่ะน้องมุก <laughs> โอเคค่ะ
รีบค่ะ รีบค่ะ
โอ้ย
ดูดีมาก
เอ้ย เอ้ย เอาเบคอนเข้ามา เอ้ย
ไม่ใช่ <laughs> ฟินมากเลยค่ะ มุกฟินนำพี่แพตตี้ไปแล้วหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ต่อหนึ่งหนึ่งต่อศูนย์
นี่ ว่าตรงที่ว่าแบบขนมปัง กินคู่กับเบคอนแล้วกับไข่อ่ะ คือมันแบบ คือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก
อืม ซอสเขาก็แบบไม่ได้หวานไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไป มีความแบบกลมกล่อมมันๆหอมๆหน่อย
อืม ใช่ แล้วก็จะแบบ
เป็นเป็นแบบ creamy creamy หน่อย
เค็มๆของเบคอนเข้าไปผสมเข้าไปโอ้โห
ผสมเข้าไปแล้วก็
ดีสุด
แล้วก็ความนวลของไข่แดง
ๆ <laughs> ความนวลค่ะ และเมนูต่อไปนะคะ ชื่อว่า The Fat Boy Angus Burger นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เมนูนี้นะคะจะเป็น โอ้โห เขาบอกว่ามี
เป็น เป็นเมนูที่แบบเออฟินมาก
double cheese
ฟินมากๆชีส double เบคอน
ใช่ค่ะมี double cheese แล้วก็ double bacon แล้วก็จะเป็นเอ่อเบอร์เกอร์เนื้อ
ใช่ เบอร์เกอร์เนื้อค่ะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเฟรนช์ฟรายนะคะ
หืม จัดเต็มค่ะ
ซึ่งซึ่งดูการแต่ง <laughs> คือแบบเอาเอามีดมาปักไว้ตรงตรงกลางเบอร์เกอร์อะโห
ปักเลย อ่า
ไฮโลเลยค่ะ
เด็กๆเรียนศิลปะได้เต็มร้อยนะจะบอก
ถูกถูกให้ให้ให้โลเลยค่ะ
<laughs> เกี่ยวอะไรกับศิลปะ
ด้านด้านการหั่น เรียกว่าเป็นศาสตราจารย์โล
นี่เลย นี่โลโลน้องมุก
โล
อ๋อน้องมุกไม่ทานเนื้อนี่
ใช่ แต่น้องมุกสามารถทานเบคอนกับชีสได้นะ
ก็ ก็เดี๋ยวเอาเนื้อไว้แทนอย่างงี้นะ
โอ้โห อร่อยไหมคะพี่แพทเนื้อรสชาติเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าเนื้อโอเคมากนะคะ แบบไม่มีกลิ่นที่แบบว่าปกติมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นแรงๆของเนื้ออะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่มี
อืม
พอกินรวมกันแล้วก็แบบโอเคเลย
อืม
แล้วก็บวกกับแบบชีสเบคอนด้วย ทุกอย่างก็คือกลมกล่อม
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่แพทยังไม่ได้กินข้าวเช้ามา
อุ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> เอาละค่ะถึงเมนูของหวานกันแล้
ค่ะโอ้โห หน้าตาน่ารักมาก
ว
ชื่อว่า The Red Velvet นั่นเอง
วอลเวตนั่นเอง ซึ่งก็คือเค้ก Red Velvet แล้วก็เอ่อเสิร์ฟพร้อมกับ
ค่ะ มีไอศครีมลิ้นจี
ไอศครีมลิ้นจ่ ี่ราสเบอร์รี่
แล้วก็อันนี้
แล้วก็โยเกิร์ตพาเฟ่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีผลไม้ต่างๆ
แล้วก็มีผลไม้ต่าง
มีสตรอเบอรี่ มีบลูเบอรี่ แล้วก็แบบเสิร์ฟพร้อม
ๆค่ะ
crumble ด้วย
แล้วก็มีซอส white chocolate กับราสเบอร์รี่ซอสนั่นเองค่ะแล้วเขาบอกวิธีการกินคือต้องกินให้ครบทุกอย่าง
ค่ะเสิร์ฟพร้อมกัน
น้องมุกเปิดเลยค่ะ
แล้วมุกอาจจะเอาให้อาจจะค่อยๆทีละอย่างแล้วให้เขาไปผสมกันเองข้างใน
ข้างใน
ใช่ อันนั้นอาจจะง่ายกว่า
ไม่งั้นก็ตักเข้าไปแล้วก็ไว้ในปากก่อน
ไว้ในปากก่อนอะไรอย่างเงี้ยเก็บเก็บไว้ทีละ
ค่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็กลัวๆให้มันเข้ากัน
กินดีกว่า ทำไมกินทีละอย่างอะ
ผสมในปากเลย
อ๋อเอาเอาไปผสมกันข้างใน อร่อยมาก เพราะว่ามุกมุกกินครบด้วย
ถั่วอย่างเดียวเหรอ
จริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเหมือนบิสกิตอะเป็นคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นแบบ
อืม
crumble
อร่อยอ่ะ ไอติมอร่อย
อร่อยเพราะว่ามันแบบมีความละมุนของเอ่อโยเกิร์ตพาเฟ่ด้วย หมดหมดแล้วนะมันหมดแล้วเฮ้ย
อืมอันนี้ก็อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อย
แต่ ทีมงานคะมีอีกจานหนึ่งไหมคะ จะหมดจะหมดแล้วอ่ะ หนูยังไม่ได้กินหนูทำหนูทำงานอ่ะ หนูก็พูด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 ว่าเออมันรสชาติเป็นยังไงหันมาอีกทีอ้าว
ไม่ก็ดูน้องมุกแบบ present ได้ดีกว่าพี่แพทไงพี่แพทก็เลยกินทำหน้าที่กินอย่างเดียว
น้องน้องมุกมีอะไรจะถามพี่แพทอย่างหนึ่ง
ค่ะถามว่าอะไรคะ
ถามถามทีมงานด้วยนะคะว่าทำไมไม่หาข้าวเช้าให้พี่แพทกิน
โห
พี่แพทดูหิว
โห
พี่แพทดูหิวเมนูนี้มุกยังไม่ได้กินเลยมุกได้กินคำสองคำเองอะแล้วพี่แพทกินหมดแล้วด้วยนะ
โห ไม่ให้ก็เรารู้ว่าเราต้องมาทำนี่อ่าทำงานแบบต้องกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องกินเราจะกินมาทำไมเราก็กินในนี้ค่ะ
ทำงานเออ เออแล้วกินในนี้เลยเนาะเออ
อืมจะได้แบบ enjoy eating ด้วยไง
โอเค แต่น้องมุกว่าเราต้องมา select กันแล้วล่ะอ่ะมุกเลือกก่อนแล้วกันนะ มุกเลือก
ค่ะ
Eggs Benedict with bacon ค่ะ เพราะว่ามันละมุนละไม
ละมุนละไม
แล้ว <laughs> มันกินแล้วมันฟินอ่ะ เพราะว่ารสชาติมันแบบกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างแบบจัดหนักค่ะ
อื ม ค่ะ
กินแล้วชอบ
ในเมื่อน้องมุกเลือกไปแล้วแพทก็คงต้องเลือกอันนี้ พี่แพทเลือกอันนี้ค่ะ เพราะว่า ปกติอะไม่ค่อยได้กินเบอร์เกอร์
อือหือ
แล้วปกติกินเบอร์เกอร์ แต่อันเนี้ยคือกินแล้วมันเหมือนแบบ
มันก็จัดเต็มเหมือนกันเนาะ
ดู <laughs> จัด double cheese ไง
มันก็ จัดเต็มอะ double cheese double bacon
ชอบอย่างเดียวไม่ได้หรอ double cheese double bacon
เออ
คือกินแล้วมันเหมือนกลมกล่อมแล้วก็ทุกอย่างมันเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอเลือกอันนี้ ส่วนใครนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมากินอาหารเป็นแบบเมนู breakfast ตอนเช้าที่ไม่จำกัดเวลาสามารถมากินตอนเวลาไหนก็ได้นะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
The Coffee Club นั่นเองค่ะสำหรับร้านนี้นะคะก็อยู่ที่ทองหล่อซอยสี่นะคะ ก็คืออยู่ที่โครงการเมส ทองหล่อนั่นเองค่ะ
แล้วร้านนะคะหาง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าอยู่บริเวณชั้นหนึ่งริมถนนทองหล่อคือตรงข้างหน้าโครงการเลยส่วนตอนนี้อ่ะ
ค่ะ ใช่ ก็กินดิคะ
<laughs> อ่ะน้องมุกให้โอกาสกินอันนี้ค่ะเดี๋ยวน้องมุกจะกิน
ไม่ไม่ไม่แพทต้องแบ่งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าแบบแพทกินอยู่คนเดียวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหักเงินเดือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆ Two Piece Two Please ช่วยนะคะ เห็นอลิสใส่เสื้อแบบนี้แน่นอนค่ะ พาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่งานวิ่งเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาฮาฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่างานนี้นะคะ คนที่รักการวิ่งจริงเนี่ยเขาไม่ยอมพลาดกันเลย เพราะว่าเป็นการวิ่งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ งานนี้อลิสไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ ยังไงขอตัวไปวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะลิสพร้อมมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีอลิสคนเดียวที่พร้อมนะคะ เพราะว่างานนี้ยังมีน้องๆนะคะจาก GMMTV เนี่ยมาเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีศิลปินคนไหนมาบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ถามแต่ละคนดีกว่าว่าวันนี้เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างเอ่ย
ก่อนวิ่งเราก็มีการเดินจับโปเกมอน warm มาก่อนแล้ว
ได้ได้
ซ้อมมาป่ะไม่ได้ซ้อมด้วย
ดูแบบว่าดูแบบว่าเตรียมพร้อมอ่ะเออ ส่วนตัวเนี่ยศิลปินหลายคนวันนี้ได้วิ่งไปแล้วเมื่อปีที่แล้วทำสถิติไว้กันกี่รอบ
สี่รอบ สามสี่ครับ
ความพิเศษของการวิ่งทำไมเราต้องวิ่งให้ได้รอบเยอะๆด้วยอ่ะ
มันเขาให้รอบละหมื่นครับผมบริจาคกับมูลนิธิสภากาชาดไทย
ปีนี้จะวิ่งกันกี่รอบ
สี่ถึงห้ารอบครับ
ปีแรกก็สักสามรอบแล้วกันครับ
ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวไปให้กำลังใจพวกเขากันดีกว่าค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
สรุปนะคะวันนี้อลิสวิ่งไปทั้งหมดหนึ่งรอบค่ะ <laughs> แต่ว่าน้องๆศิลปินนะคะ วิ่งกันไปหลายรอบมากเลย แล้วเชื่อว่าวันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเต็มอิ่มกันมากๆค่ะ อิ่มใจเลยนะคะ เพราะว่าได้วิ่งเฉลิมพระเกียรตินะคะ วันแม่นั่นเอง และอิ่มที่สองนะคะคืออิ่มบุญนั่นเอง เพราะว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายค่ะ จะนำไปสมทบทุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถนะคะ เพื่อโรคมะเร็งเต้านมสภากาชาดไทยนั่นเองค่ะ ฟังแค่นี้นะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขในวันแม่กันแล้วค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อลิสขอตัวไปใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Two piece, two please. Two piece, please. Two piece, two please. Two piece, please.
สนับสนุนโดยจากยอดอ่อนใบชาคุณภาพ สาม ใบ มีโออิชิ ชีวิตโอจัง เรียกว่าฟินกันไปทั่วหน้าทั้งสาวน้อยสาวใหญ่กับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่แห่งปี โออิชิ Series Battle เคียวโฮไฟโตที่โออิชิกรีนทีกลิ่นองุ่นเคียวโฮ รวมเอา สาม ซีรีส์ชื่อดังอย่าง You Prince รุ่นพี่ Secret Love และ Lovey Dovey พร้อมลูกทีมตัวจี๊ดกว่า หกร้อย คนมาขับเคี่ยวเคี้ยวความมันกัน ซึ่งทั้ง สาม ทีมต่างก็ไม่ยอมน้อยหน้ากัน ขนาดเปิดตัวก็ไม่มีใครยอมใครแล้ว เรื่องของการแข่งขันยิ่งไม่ต้องพูดถึงมันสุดๆเลยล่ะค่ะ
กีฬาสีเนี่ยสมัยป หนึ่ง ถึงป สาม ผมได้เหรียญทองสามสมัยซ้อนครับผม ส่งหัวหน้าทีมมาถอดเสื้อแข่งกันดีกว่า
และหลังจากการ battle สุดมันเสร็จสิ้น ทีมรักต่างวัยไวท์เจลลี่ของกั้งวรกรก็คว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด เรียกว่างานนี้ทั้งสนุกทั้งฟินแบบไม่เคยมีมาก่อน ใครที่พลาดไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดแบบนี้อีกก็เข้าไปกดไลค์ติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โออิชิดริงก์สเตชัน
Two Piece Two Please ในช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาจิบกาแฟทานอาหารเช้าแบบเก๋ๆสไตล์เอ่อออสเตรเลีย
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ค่ะพี่เจนนี่นะคะจะพาเราเนี่ยไปดูในช่วงของจุฬาสามย่านว่าเขามีอาหารอะไรเด็ดๆแล้วคนแถวนั้นวัยรุ่นแถวนั้นเนี่ยเขาทานอะไรกัน
โอ้ โอ้โห น่าค่ะ
จะถามน้องมุกว่าน้องมุกเคยกินอาหารแถวนั้นไหมคะ
เออถ้าพูดถึงสามย่านเนี่ยน้องมุกจะนึกถึงโจ๊กสามย่าน
แต่ไม่เคยไปกินแค่เคยได้ยินชื่อ
แต่ว่าคือคือกินกินสาขาแถวบ้าน <laughs> ใช่แล้วพี่แพทล่ะ
อ๋อโอเคโอเคของแท็กก็มีเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ๋อ
ใช่ตลาดสวนหลวงซึ่งก็อยู่จะอยู่โซนๆนั้นเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเราสองคนก็โอเคอาจจะไม่ได้ถิ่นแถวนั้นถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเลยว่าพี่เจนนี่เนี่ยจะพาเราไปกินร้านไหนซึ่งวันนี้นะคะเราตามพี่เจนนี่ไป
เอออาจจะไม่ได้รู้
select แบบไม่ซีเรียสกันเลยดีกว่าค่ะ
Hi my friend ได้เวลามาเช็คอินกินอร่อยกับเจนนี่อีกแล้ว โอ้โห วันนี้เราเห็นสองสาวนะคะ น้องมุกและน้องแพตตี้นะคะ พาไปกินอาหารอร่อยๆกันที่ร้าน Coffee Club ร้านที่มีทั้งขนมหวานนะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารฝรั่งนั่นเองมาพูดถึงอาหารฝรั่งนะคะ เจนนี่ก็เลยพาทุกคนมาที่นี่ตลาดสามย่าน เออ ที่นี่นะคะมีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พูดถึงสามย่านก็ต้องนึกถึงอะไร โจ๊กสามย่าน สเต็กสามย่านนั่นเองอ่ะวันนี้นะคะเจนนี่เลย select อาหารที่เขาบอกว่าคนแถวนี้จะต้องมาทานกันเด็กจุฬาพี่บัณฑิตที่จบไปแล้วก็ยังกลับมากินเนี่ยกับสเต็กอ้วนผอม สเต็กนี้นะคะโด่งดังมากเขาบอกว่าเป็นสเต็กจานดาวเทียมแห่งแรกเป็นต้นตำรับเลยนะคะ ที่สำคัญคือใหญ่โตมากๆ จะเป็นยังไง หน้าตาของสเต็กหน้าตาของดาวเทียมอ่ะไปดูข้างในมาเลยค่ะ และเราก็ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วค่ะ อยู่กับพี่อ้วนเจ้าของร้านและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านสเต็กอ้วนผอม สเต็กมันไม่ธรรมดา มันเป็นสเต็กจานดาวเทียม
ครับ
ยังไงคะเฮียขา
เอ่ออันนี้เจ๊ผอมไม่เป็นความคิดของเจ๊ผอมเขาเขาบอกว่าเวลานิสิตหรือลูกค้าทั่วไปมาทานอาหารที่ร้านน่ะเขาอยากจะกินสเต็กหมูบ้างเนื้อบ้างบางอย่างรวมๆ
ค่ะ
mix กันหลายๆอย่าง
อยากกินเยอะแยะไปหมดเลย
ก็เลยเจ๊ผอมเขาเลยลองจัดให้ลองจัดดูจนพัฒนามาทุกวันนี้ก็ถึงเก้าอย่างครับ
โอ้โห
ก็ใหญ่สุดแล้วตอนนี้
สเต็กอ้วนผอมราคาเริ่มต้นถูกที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทไม่แพงเลย แพงที่สุดเท่าไหร่คะเฮีย
แพงที่สุดเป็นจานดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดที่เก้าอย่างนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
โอ้
จานนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่
คือใส่ ใส่ในนี้เก้าอย่างมากที่สุดเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเฮียค่ะงานลูกค้าใหม่อย่างหนูเนี่ย
เก้าอย่างครับ ครับผม ครับ ครับผม
เอ๊ะ หนูเคยไปกินสเต็กหมูสเต็กไก่อะไรทั่วไปแล้วว่ามาที่ร้านเฮียอยากให้เฮียแนะนำดีกว่าว่ามาแล้วต้องกินอะไร
ครับ โอ้โหได้เลยถ้ามาอ้วนผอมสเต็กสามย่านแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยต้อง pork cordon bleu
แต่หนู เอ๊ะ มันคืออะไรคะเฮียขา pork cordon bleu
pork cordon bleu ก็เป็นหมูสันนอก
ค่ะ
เอ่อที่เราผ่านการหมักมาแล้วมาห่อด้วยแฮม
โอ
แฮมแล้วก็ชีสชีสชีสเป็นชีสทางร้านที่ว่านะ
้ คือเป็นวิธีการของร้าน
ครับผม
อย่างเดียวเท่านั้น โอ๊ยงั้นอยากทานแล้วงั้นเดี๋ยว
ครับ ต้องลองดูต้องลองดูครับ
ต้องลอง โอเค ขอบคุณเฮียค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ
ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ สเต็กหมู cordon bleu นะคะนี่ แค่จานเดียวจานเล็กราคา แปดสิบเก้า บาท แต่โอ้โห ทุกอย่างในจานมันบิ๊กเบิ้มมันให้เยอะมากเลยอะแม้แต่หมูนะคะ ชิ้นยาวใหญ่มากเลยอะนี่คือสามารถตัดแบ่งขาย สอง ชิ้นได้เลยอะ my friend ข้างในของหมู cordon bleu นะคะ มันจะเป็นชีส วู้ นี่ยืดจริงๆ โอ้โห นี่ถ้าตากล้องไม่หงายหลังนะ จะยืดโชว์อีกแล้วนี่ดูสิ my friend ไหลเยอะมากๆแบบโอ้ยทานเลยดีกว่า My friend ขอบอกเลย อร่อยมาก น้ำซอสนะ น้ำซอสมีความแบบมีหวานหวานอมเปรี้ยวเล็กๆ แล้วคือแบบมันอร่อยมาก และที่สำคัญคือหมูนุ่ม หมูนุ่มไม่พอนะ my friend ข้างในหมูมันเป็นแฮมที่แบบนิ่มๆ นุ่มๆ อร่อยมาก สอดไส้ด้วยชีสแล้วชีสมันข้นแบบอร่อยมากอะที่สำคัญนะสำหรับคนกินซอสกินน้ำจิ้มเยอะอย่างเจนนี่นะ ซอสที่นี่ มันอร่อยมากพอมันอร่อยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ มันไม่ต้องพึ่งซอสพริกซอสมะเขือเทศเลยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย my friend เอาเป็นว่าเจนนี่ขอยกให้สเต็กอ้วนผอมนะครับเป็นหนึ่งร้านที่โดนใจเจนนี่มาก น้ำซอสอร่อยมากจริงๆอ่ะอยากให้มาลองกันนะ my friend มาเลยที่นี่นะคะ ร้านสเต็กอ้วนผอมนะคะอยู่ที่ตลาดสามย่านนะคะขึ้นมาเลยค่ะอยู่โซนกลางๆนะคะโอ้ยอยากกินอะไรที่มันเลือกได้ที่มันยิ่งใหญ่ที่มันเยอะแยะและที่สำคัญอร่อยแบบที่สุดนะมาได้เลย ที่นี่สเต็กอ้วนผอมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มบอกแล้วซีเล็กแบบเจนนี่ไม่มีซีเรียส
ค่ะสามย่านนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่มีร้านอาหารเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็เอ่อพาทุกคนไปชิมแล้วใช่ไหมเราก็อยากรู้นะคะว่ามีร้านไหนอีกบ้างที่อยากให้เอ่อเราพาทุกคนไปชิม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
หรือว่าอยากให้เราเนี่ยไปฟินกันเอง
ใช่ก็คือ ใช่ สามารถส่งมาบอกกันได้นะคะ
ใช่สองช่องทางค่ะทางแฟนเพจหรือว่าใน ไอ จี at two piece two please ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับโครงการ เมส ทองหล่อที่เราพาทุกคนมาในวันนี้นะคะ จะบอกว่ายังมีร้านอาหารอีกเพียบเลย ซึ่งครั้งหน้านะคะ เราก็ยังคงอยู่ที่นี่อยู่นะคะ แต่จะเป็นร้านไหนนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยค่ะเมสทองหล่อนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนเสาร์หน้านะคะ เรายังมีนัดกันอยู่ค่ะ ห้ามลืมนะคะ เวลาบ่ายโมงสิบห้าทางช่อง GMM 25 กับรายการ Two Piece Two Please
Two Piece Two Please ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Two piece, two please. Two piece, please.